เดี๋ยวไปกันต่อเรื่องของการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าเช่นเดียวกัน
ได้ค่ะคุณผู้ชมไปดูในเรื่องของการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันนะคะต้องบอกว่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาค่ะของจังหวัดเชียงใหม่ถ้าดูในภาพรวมของสถานการณ์ไฟป่าตอนนี้ต้องบอกว่าลดลงกว่าปีที่ผ่านมากว่าครึ่งเลยนะคะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการสร้างเครือข่ายในชุมชนให้พี่น้องประชาชนมีความร่วมไม้ร่วมมือกับทางภาครัฐเน้นการมีส่วนร่วมในการต้านไฟป่าอย่างได้ผลเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานค่ะ
ครับ
บนพื้นที่กว่า แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ไร่ของอุทยานแห่งชาติศรีลานนา ซึ่งเป็นเขตติดต่อทั้งอำเภอแม่แตงอำเภอพร้าวและอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำที่สำคัญของเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนแหล่งเก็บน้ำสุดท้ายของลุ่มน้ำปิงตอนบนสภาพป่าส่วนใหญ่เป็นป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณ ในห้วงหน้าแล้งมีปริมาณเชื้อเพลิงจากกิ่งไม้ใบไม้แห้งสะสมสูง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบจุดความร้อน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด แต่ในช่วง สาม เดือนแรกของปีนี้ จุดความร้อนสะสมพบเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด จุด ซึ่งลดลงเกินครึ่ง ส่วนหนึ่งเกิดจากแผนบริหารจัดการเชื้อเพลิงของจังหวัดเชียงใหม่ ที่กำหนดพื้นที่และระยะเวลาในการจัดการเชื้อเพลิงชัดเจน โดยเฉพาะพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาที่มีชุมชนที่อยู่อาศัยและทำกินรวม เจ็ดสิบ หมู่บ้านจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจสร้างเครือข่ายและเน้นการมีส่วนร่วม เพื่อร่วมกันป้องกันปัญหาไฟป่า
ปีนี้ครับถือว่าทางฝ่ายปกครองนะครับชุมชนนะครับราษฎรคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อุทยานหรือโดยรอบเนี่ยนะครับก็เข้ามามีส่วนร่วมกับทางเจ้าหน้าที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ทุกคนมองไปทางเดียวกันเพราะว่าก่อนที่เราจะดำเนินการกันนะฮะเราจะมีการทำแผนร่วมกันนะครับในเรื่องของการ ตรงไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับที่จะมีการเผาไหม้ลุกลามนะครับขยายใหญ่โตเนี่ยนะเราก็ต้องมาร่วมกันคิดร่วมกันวางแผนนะครับในเรื่องของการออกตรวจลาดตระเวนนะครับไอเนี้ยทางกรมอุทยานโดยอุทยานแห่งชาติต่างๆเนี่ยก็ดำเนินการอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
การทำแนวกันไฟของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนา ร่วมกับฝ่ายปกครองและชาวบ้านเป็นอีกวิธีการที่จะช่วยหยุดไฟป่าไม่ให้ลุกลาม และแนวกันไฟที่ร่วมกันทำนี้ยังใช้เป็นเส้นทางสำหรับลาดตระเวนระวังป้องกันผู้ที่จะเข้ามากระทำผิดในผืนป่าได้เป็นอย่างดี และในปีนี้ชุมชนที่มีพื้นที่ติดกับป่ายังได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่หมู่บ้านละ สองหมื่น บาท สนับสนุนเป็นค่าใช้จ่ายในภารกิจป้องกันและดับไฟป่า
เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้มีงบประมาณไม่ได้รับงบประมาณในการสนับสนุนแต่ปีนี้เนี่ยได้รับงบประมาณในการสนับสนุนก็จะเรื่องของกับข้าวเรื่องของน้ำเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหลายๆอย่างนะครับของทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลที่จัดให้ปีนี้หมู่บ้านละ สองหมื่น แล้วก็ได้จากสภาลมหายใจโดยผ่านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมาอีกหมู่บ้านละ สองหมื่น ครับจากที่เราไม่เคยได้เลยไงครับแล้วพอมาได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
หลายครั้งที่ไฟป่าเกิดขึ้นใกล้ชุมชนชาวบ้านจะช่วยกันดับไฟไม่ให้ลุกลาม แต่ในส่วนของไฟป่าในพื้นที่ลึกสูงชันจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาสถานีควบคุมไฟป่าศรีลานนา รวมถึงหน่วยจัดการต้นน้ำ ที่จะเข้าถึงพื้นที่เกิดไฟให้รวดเร็วที่สุดทันทีที่ได้รับแจ้งและทราบพิกัดที่ชัดเจนซึ่งแต่ละครั้งเป็นไปด้วยความยากลำบากจากสภาพพื้นที่และแรงลมต้องมีการสับเปลี่ยนกำลังเข้าไปในบางจุดเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ขณะเดียวกันทุกจุดที่เข้าไปดับไฟก็จะปฏิบัติการดับไฟและเฝ้าระวังจนกว่าจะมั่นใจว่าไฟดับสนิท ห่วงฤดูแล้งที่ยาวนานยังเหลืออีกหนึ่งเดือนที่ยังต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะพื้นที่ที่ยังไม่เกิดไฟป่า เพราะหมายถึงเชื้อเพลิงสะสมยังคงมากพอที่จะสร้างความเสียหายพื้นที่ป่าเป็นบริเวณกว้าง นอกจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาในการเฝ้าระวังไฟป่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังต้องอาศัยความร่วมมือจากชุมชนทุกแห่ง เพื่อช่วยกันลดการเกิดไฟป่า ลดความสูญเสียต่อทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าและเพื่อลมหายใจที่สะอาดขึ้น ของประชาชนทุกคน สุพัฒน์ เหล่ากมล NBT เชียงใหม่ รายงาน